สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำ ดอกไม้กลีบแหลมนะคะ เป็นเหรียญโปรยทานแบบง่าย ใช้ใบมะพร้าวเนี่ยค่ะ ใบมะพร้าวก็ ตัดเอาฉีกเอาทั้งมะพร้าวออกนะคะ แล้วก็ตัดเป็นเส้นแบบนี้ ความยาวสักประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นิ้วค่ะ สี่เส้นนะคะ แล้วก็พับลงมา ประมาณ สี่ นิ้วเพื่อเก็บเหรียญก่อน ตั้งฐานสี่นะคะ เส้นแรกตั้งเส้นที่สองคล้อง เส้นที่สามคล้องจากด้านล่าง เส้นที่สี่ค่ะ คล้องเข้าห่วงด้านซ้าย มะพร้าวด้านนี้ก็เอาเข้าห่วงนะคะ เอาเส้นด้านสั้นเข้าหาตัวเรา เก็บเหรียญค่ะ พับตามเข็มนาฬิกาเลย ตัดออกได้เลยนะคะ เส้นสั้น ทีนี้ เส้นยาวอยู่ด้านขวานะคะ พับลงมา พับให้เป็นสามเหลี่ยม แล้วก็สอดเข้าด้านหลังตัวเอง เราจะทำให้ครบ ทั้งสี่เส้นเลย ครบแล้วนะคะ ใบมะพร้าวก็จะมาอยู่ตรงกลางสี่ใบ ทีนี้เราก็เริ่มทำกลีบแหลมกันเลย ยกขึ้นมาหนึ่งเส้น บิด ไปด้านหลัง แล้วก็บิดกลับมาด้านหน้า สอดเข้ามาเลย เนี่ยค่ะ ก็จะได้กลีบละ ขยับค่ะ วนเหมือนเดิม บิดไปด้านหลังแล้วโค้งมาด้านหน้า ได้แล้วค่ะ ใบมะพร้าวที่เหลือก็ตัดทิ้งนะคะ